เรียนออนไลน์หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับทุกคน สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับมาพบกับครูตองพองลมอีกแล้วกับในวิชา วิทยาศาสตร์นะครับ ก็วันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของ ส่วนประกอบต่างๆของพืชดอกนะครับ ก็หลังจากที่ครูแบ่งแยกให้นักเรียนเห็นแล้วว่าการ มีพืชดอกและพืชไม่มีดอกพืชดอกกับใบเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงคู่อะไรใช่ไหม วันนี้ก็มาดูส่วนประกอบของพืชดอกว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ ส่วนประกอบของพืชนะครับก็หลักๆก็จะมี ตั้งแต่ ไล่ตั้งแต่ในดินลงไปนะจะมีรากมีลำต้นแล้วก็มีใบมีดอกมีผลใช่ไหมหลักๆมีอยู่ประมาณนี้ นะครับรากก็ทำหน้าที่ ยึด อย่างแรกเลยคือยึดตัวต้นไม้เนี่ยให้อยู่กับพื้นดินให้แข็งแกร่งใช่ไหม แล้วก็ดูดซึมสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุ เอาไปเลี้ยงอะไรครับลำต้นลำต้นก็มี หน้าที่ทำให้ต้นไม้นั้นพยุงต้นไม้ให้กลายเป็นต้นไม้ให้แข็งแรงให้เป็นโครงสร้างต้นไม้ได้ แล้วก็สามารถลำเลียงน้ำแล้วก็แร่ธาตุแล้วก็อาหารเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับนักเรียน แล้วก็จะมีใบ ใบเนี่ย หลักๆแล้วก็ทำหน้าที่สังเคราะห์แสง สังเคราะห์ด้วยแสงซึ่งสร้างอาหารแล้วก็หายใจให้กับต้นพืชเดี๋ยวครูจะไปพูดในหัวในเรื่องในหัวข้อต่อไป นะครับแล้วก็ดอก ดอกก็มีหน้าที่ ผสมพันธุ์นะครับผสมพันธุ์ต้นไม้ให้ ออกมาเป็นลูกออกมาเป็นดอกออกมาเป็นผลนั่นแหละครับนักเรียน ก็เดี๋ยวหลักๆแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่อง หน้าที่ของใบนะครับนักเรียนว่าซึ่งใบเนี่ยมันสำคัญกับต้นไม้ มากๆนะครับแล้วไปพบกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับหน้าที่ของใบนะครับหลักๆแล้วเราเราก็คือทำหน้าที่ สังเคราะห์ด้วยแสง มันสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่ออะไรครับนักเรียนก็เพื่อ ทำให้สร้างอาหารจากอะไรบ้างนะครับนักเรียนกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็เริ่มจาก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เราหายใจออกมานี่แหละแล้วก็จากของเสียต่างๆบวกกับน้ำน้ำที่ มันดูดออกไปจากรากนะฮะ ผ่านอะไรครับนักเรียนอันนี้ครูจะอธิบายสั้นๆเนาะเดี๋ยวอธิบายลึกๆในตอนโตๆไปแล้วก็ จะได้แสงแสงก็ส่องออกมาทางใบ ซึ่งใบตัวใบของใบไม้ทุกต้นน่ะนักเรียน มันจะมีสารหนึ่งที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะครับคลอโรฟิลล์เนี่ยจะเป็นสารสีเขียว ทำหน้าที่อะไรครับนักเรียน ทำหน้าที่แปลงแปลงไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย แล้วก็น้ำเนี่ยแปลงให้เป็นน้ำตาลกลูโคสหนึ่งน้ำตาลกลูโคสสอง ได้แก๊สออกซิเจนออกมาแล้วก็ คายน้ำออกมานะครับ ครับผมอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ว่าปัจจัยมีอะไรบ้างในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับหนึ่งก็คือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้ามีสูง ในบริเวณแถวนั้นแบบมีมลภาวะมี ควันมีฝุ่นมีอะไรเสียๆควันอากาศเสียๆซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เยอะก็จะทำให้สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงมากขึ้นตอบเช่นกันนะครับนักเรียนต่อไปนะครับน้ำน้ำก็คือเป็นสารตั้งต้นนะครับ ก็คือ ที่เรารดน้ำต้นไม้ทุกวันเนี่ยเพื่อก็เพื่อเอาไปในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็เพื่อให้ เป็นอาหารของต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะครับคือไม่ใช่ว่าต้นไม้จะกินน้ำได้อย่างเดียวแล้วก็เราไปขยันรดน้ำทำให้ต้นไม้มันโตใช่ไหม คือน้ำเนี่ยมันเป็นกระบวนเอ่อมันเป็นสารอย่างหนึ่งเฉยๆที่ลองเอาไปผสมอย่างอื่น ซึ่งจะเกิดการเจริญเติบโตได้นะครับ แสง ถ้าเอาไว้ในที่แสงพอเหมาะนะก็จะเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับแต่ถ้าเรียนตากแดดมากๆต้นบางต้นไม้บางชนิดมันไม่ชอบแดด ถ้าไปตากแดดอ่ะตายเหี่ยวตาย ก็แค่เนี่ยถ้ารอบๆนอกๆเนี่ยถ้าเราได้รับแค่แสงอาทิตย์ธรรมดาเห็นแสงเข้ามันก็เกิดกระบวนการนี้แล้วนะครับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยต่อไปคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์นะครับก็อยู่ตามใบเนี่ยนักเรียน อยู่ตามใบคลอโรฟิลล์จะเป็นแสงสีเขียว เพราะนั้น นักเรียนสังเกตดูช่วงนี้ต้นไม้อะไรดังๆพวกพืชใบด่างอะไรอย่างงี้ใช่ปะ จริงๆพวกใบด่างเนี่ยมันเป็นการกลายพันธุ์ของต้นไม้นะนักเรียน จริงๆต้นไม้ที่ดีใบส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวทั้งนั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นเขียวเยอะมันก็จะสร้างสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างอาหารให้ต้นไม้นั้นดีมากขึ้นนะครับ อ่ะต่อไปเรื่องการคายน้ำ การคายน้ำนั่นคืออะไรครับก็คือเป็นการกำจัดน้ำ ถ้ามันมีเกินถ้ามันมีเยอะออกมาจากการลดการ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเหลือจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเหลือจากการสร้างอาหารมันก็จะคายน้ำออกทางไหนบ้างออกทางใบนะครับนักเรียน คราวนี้เรามาดูปัจจัยการคายน้ำของพืชนะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง อุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิสูง ต้นไม้ต้นนั้นก็จะคายน้ำออกไปเยอะมากขึ้นด้วยนะครับก็นักเรียนสังเกตคือดูนักเรียนต้นไม้ต้นไหนเหี่ยวเหี่ยวใบเหี่ยวเหี่ยว เอ่อไม่เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงเกิดจากแสงแดดใช่ไหมนักเรียนแสงแดดมันส่องอุณหภูมิมันสูงมันก็คายน้ำออกเยอะพอมันร้อนไงมันก็คายคายคายออกทำให้ต้นไม้ใบไม้มันเหี่ยวแล้วก็แห้งตายนะครับอันนี้หนึ่งคืออุณหภูมิสองความชื้น ถ้าความชื้นต่ำ ความชื้นต่ำก็คืออากาศมันแห้งนั่นเอง นะครับมันก็จะคายน้ำมากขึ้นด้วยต่อไปสามปริมาณน้ำในดินนะครับถ้าดินมันแห้ง ก็นี้ ดินแห้งก็ไม่เกี่ยวกับคายน้ำแต่ถ้า ต้นไม้นั้นพืชมีน้ำมาก รดน้ำเข้าไปเยอะๆมันก็จะคายน้ำเยอะไปด้วยนะครับต่อไปใส่แสงอย่างที่บอกแสงกับอุณหภูมิเนี่ย มันสัมพันธ์กันคือคือถ้าแสงมากจากดวงอาทิตย์มันก็ร้อนมากใช่ไหมแสงมากก็คายน้ำมากต่อไปสุดท้ายลม ถ้าลมพัดมากๆก็จะมีการคายน้ำมากขึ้นนะครับนักเรียน ก็ประมาณนี้เรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสงหลักๆก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือเป็นการสร้างอาหารให้กับต้นพืช ซึ่ง มันก็จะคายทั้งน้ำแล้วก็คายก๊าซก๊าซออกซิเจนออกมาทำให้ เรานั้นได้อากาศบริสุทธิ์แต่ถ้ากลางคืนจะกลับกันกลางคืนต้นไม้ ต้นไม้มันจะไม่ไม่คายออกซิเจนมันจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทนนะครับนักเรียนเพราะนั้นเวลาเราเวลาเราเหนื่อยเวลาเราร้อนๆกลางวันเนี่ยถ้าไปอยู่ใต้ต้นไม้บริเวณร่มไม้นะ จะร่มรื่นจะรู้สึกหายใจสดชื่นใช่ปะเพราะว่าต้นไม้มันมีการคายออกซิเจนออกมาเพราะเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแต่ถ้า นักเรียนไปอยู่ใต้ต้นไม้บริเวณกลางคืนมันก็หายใจได้ปกติแหละเพียงแต่ว่า ช่วงเวลานั้นต้นไม้มันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามาก นะครับออกมามากกว่าปกติ อาจจะไม่ตายหรอกมันนักเรียนไม่ถึงตายหรอกเวลาไปอยู่ใต้ต้นไม้กลางคืนนะเพียงแต่ว่าอากาศมันจะไม่บริสุทธิ์มากเท่ากับตอนกลางวัน แล้วแล้วนักเรียนสังเกตดูต้นไม้มันมีการคายน้ำเพราะนั้น ถ้านักเรียนเอาน้ำกระแป๋งหรือเอาน้ำสายยางไปรดน้ำฟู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 รดใส่ต้นไม้ แล้วยิ่งไปอยู่ใต้ต้นไม้นะมันจะรู้สึกเย็นนะครับเย็นมากขึ้นเพราะ ต้นไม้คายออกซิเจนเพราะออกซิเจนผสมกับน้ำเนี่ยจะเกิดความเย็นขึ้นมา เพราะนั้นมันจะสดชื่นนะครับบ้านใครไม่มีแอร์นะครับนักเรียนครูก็แนะนำให้ เอาน้ำหรือสายยางไปฉีดใส่ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วนักเรียนก็ไปนอนไปนั่งเล่นใต้ต้นไม้นั้นนักเรียนก็จะรู้สึกสดชื่นนะครับนักเรียน ครับผมก็ นี่แหละก็อย่างที่บอกเวลาเราไปอยู่ต้นไม้ จะสดชื่นใช่ไหมนักเรียนกระบวนการ กระบวนการที่มันคายออกซิเจนออกมาเนี่ยเขาก็มันก็คือการหายใจของต้นพืชนั่นเอง ไอ้ที่ที่ที่กล่าวมาว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงมันให้อะไรเราให้อะไรต้นไม้ก็คือให้ สิ่งที่ได้คือได้น้ำตาลได้แป้งนะครับคือเป็นอาหารของต้นไม้สองก็ได้ก๊าซออกซิเจน นะครับนักเรียน ก๊าซออกซิเจนเขาคายออกทางใบเพราะนั้นนี่ก็คือการหายใจของต้นไม้เนี่ย มนุษย์เรามีการหายใจเอาออกซิเอา ออกซิเจนเข้าแล้วก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกใช่ไหมต้นไม้ก็เหมือนกันต้นไม้เอาคาร์บอนไดเข้า แล้วก็ คายออกซิเจนออกมานะครับเนี่ยเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับซึ่งกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางวัน นะครับซึ่งซึ่งพืชจะสร้างอาหารสร้างแป้งสร้างอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่การหายใจของพืชเกิดได้ตลอดเวลาก็คืออย่างที่บอกกลางวันหายใจเอาพืชเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าใช่ไหมแล้วก็ออกเป็นออกซิเจนออกมาใช่ไหมที่เราไปนั่งใต้ต้นไม้ที่ทำให้สดชื่นแต่เวลากลางคืนครูที่ครูบอกมันคือกลับกันมันก็จะคาย คายคาร์บอนไดออกไซด์เข้าหายใจออกซิเจนเข้ามาแทนนะครับ สำหรับข้อแตกต่างนะครับข้อแตกต่างของการระหว่างการสังเคราะห์ด้วยแสงกับการหายใจก็คือสรุปก็คือ การสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นตอนกลางวันแต่ส่วนการหายใจของต้นไม้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ก็จำไว้ สังเคราะห์ด้วยแสงเกิดกลางวันก็คือมีคลอโรฟิลล์มีแสงแดดหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าแล้วก็หายใจเอาออกซิเจนออกมาส่วนตอนกลางคืนหายใจเอา ออกซิเจนเข้ามาแทนแล้วก็หายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทนนะครับนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างการ หายใจแล้วก็การสังเคราะห์ด้วยแสงนะจำไว้นะครับนักเรียน ต่อไปสุดท้ายในหัวข้อนี้ก็คือ ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนข้อหนึ่ง น้ำ น้ำเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมันเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ดูดเอาน้ำขึ้นมาเพื่อที่จะลำเลียงลำเลียงไปสู่ลำต้นแล้วลำเลียงสู่ใบลำเลียงสู่ส่วนอื่น ก็ทำให้ลำเลียงอาหารแล้วก็แร่ธาตุออกไปส่วนต่างๆของร่างกายได้น้ำนะครับนักเรียน ควรบางต้นไม้ชอบน้ำมากบางต้นไม้ไม่ชอบน้ำบางต้นไม้อยู่ในน้ำบางต้นไม้อยู่ที่แห้งๆได้เพราะนั้นการจะปลูกต้นไม้หรือ การจะเรียนรู้ต้นไม้นะครับต้นไม้ยังมีความแตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนบางทีนักเรียนสังเกตดูถ้ารดน้ำมากต้นไม้ก็จะตายใช่ไหม บางทีเพราะว่าต้นไม้ต้นนั้นชอบแห้งๆอย่างกระบองเพชรเนี่ยอะไรเงี้ย นะครับต้นไม้จะเก็บน้ำไว้เยอะไม่จำเป็นจะต้องรดน้ำอะไรมากบางอย่างต้องอยู่ในน้ำเลยใช่ไหมนักเรียนรากก็จะต้องทิ่มน้ำไว้ตลอดใช่ไหมก็ไปศึกษาดูนะครับ ต่อไปข้อสองครับแร่ธาตุ แร่ธาตุที่สำคัญนะครับนักเรียนจะมีอะไรบ้างที่จำเป็นต่อต้นไม้ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียม เอ็น พี เค สามอย่างนี้นะครับนักเรียน ก็อยู่ในปุ๋ยที่เขาทำขายกันนะ ก็คือเป็นแร่อ่าเป็นแร่ธาตุหลักก็คือเอาไว้เติบโตทั้งรากลำต้นใบแล้วก็ดอกสามอย่างเนี่ยไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเนี่ย มันจะมีความต้องการของต้นไม้แต่ละชนิดแตกต่างกันต้นไม้บางต้น ใบต้องการให้ใบสวยก็ต้องใส่ คือคือเรื่องปุ๋ยเนี่ยเดี๋ยวไว้ไปเรียนกันตอนโตๆนะอันนี้ครูพูดคร่าวๆนะครับส่วนแร่ธาตุรองๆก็จะเป็นพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันอะไรพวกนี้ เดี๋ยวนักเรียนเรียนโตไปขึ้นนักเรียนก็จะรู้เองว่ามันจำเป็นอะไรบ้างนะครับนักเรียน ต่อไปแสงแสงนี่สำคัญเลยเพราะว่า มันจะเป็นกระบวนการสำคัญที่เอาไว้สังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมนักเรียนเพราะฉะนั้น ก็ต้นไม้บางต้นชอบแสงบางต้นชอบที่ร่มก็ไปศึกษาดูว่าต้นไม้แต่ละชนิดมันชอบแตกต่างกันนะครับสุดท้ายอากาศ อันนี้แน่นอน อากาศต้นไม้ทุกชนิดบนโลกนี้บนโลกนี้ต้นไม้ทุกชนิดต้องการอากาศนะครับ อากาศที่ไหนดี อากาศไหนไม่ดี ก็แล้วแต่ต้นไม้แต่ละชนิดเช่นกัน แต่เพียงแต่ว่าวางไว้ต้นไหน ต้นไม้ต้นไหนบนโลกนี้ก็ชอบชอบอากาศนะครับ อากาศเสียมลภาวะไม่ดีนั้นก็ มีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะก็จะเกิดกระบวนการสร้างอาหารสังเคราะห์ด้วยแสงเยอะเช่นกัน นะครับ ก็ไปศึกษาดูนะว่า ต้นถ้านักเรียนรักในการปลูกต้นไม้ก็นักเรียนลองไปศึกษาดูใน Google ในไหนก็ได้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดมันชอบแตกต่างกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ส่วนประกอบของต้นไม้ของพืชดอกนะครับ นักเรียน ก็หลักๆวันนี้ครูก็พูดเรื่องเกี่ยวกับการสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมครับนักเรียน เพราะว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงมันเป็นสาระสำคัญของบทนี้นะครับ ก็ไปทบทวนนะครับ ศึกษาดูนะครับ จากคลิปครูเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็บันทึกลงใส่สมุดนะครับ ตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจเรียนวิชาอื่นด้วยนะครับ นักเรียนอยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับ นักเรียน สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในวิชาหน้าสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ